สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องปองป่ายมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้มาชวนกินข้าวค่ะ พี่น้องได้หยังกินวัดเตี้ยอันส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆจ้าส้มตำปูปลาร้าไข่เค็มเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็มีแคบหมูคือเก่าล่ะค่ะผักก็มีสลัดมีแตงกวาค่ะ พี่น้อง นี่แล้วก็ทอดกระดูกอ่อนจ้าพี่น้องทอดเหลืองๆกรอบๆเลยจ้าทอดร้อนๆแล้วทอดเสร็จแล้วก็มากินนี่แหละค่ะพี่น้อง วิธีคนอ้วนคือเก่าล่ะเนาะค่ะ มีของหวานมะม่วงหวานหวานจ้า พี่น้องแซ่บๆน้ำกันยั่วๆน้ำกันอีกแล้วจ้ามามาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวเด้อค่ะ กินข้าวกับน้าจ้าได้ล่ะอันนี้อันมื้อนี้กินข้าวเหนียวจ้าพี่น้องเป็นติบมาเป็นติบเลยจ้าพี่น้อง มามากินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องมามามาจ้าพี่น้อง
อืมแซ่บครับหอนเลย
แซ่บฮ้อนๆอยู่เนาะ
ข้าวเหนียวคำใหญ่เก่าเหรอครับ อืม
ฝากเด้อจ้าพี่น้อง ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่องนานาชวนชิมในเด้อจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันละค่ะพี่น้อง อืม ฮ้อนๆจ้ะแซ่บๆ อืม
ลูกอ่อน
ครับ อืม มือ แดง หมูกระจก แซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีหมู่กินข้าวจ้า ฝนตกจ้าพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย <laughs> ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องให้พี่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะรักษาสุขภาพเจ้าของจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็ฝนตกฝนล้มเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวค่ะพี่น้อง เราต้องดูแลเจ้าของดีๆเนาะจ้า อันนี้หมูกระจกจ้าพี่น้องนี่ อืมแซ่บ
เด็ดเด็ด <coughs> เอางงคำใหญ่ครับ
อืมไข่ต้ม
อืม
แซ่บปะ จ้าพี่น้อง อันเป็นบ่จ้าแบบว่าหมูทอดนี่ หมูมีแต่เนื้อล้วนๆก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะจ้าพี่น้องมักแบบกระดูกอ่อนมันจังได้แห้นเวลาหยำมันจังดังปดๆดีไหมจ้าพี่น้อง ซื้อมาไว้จ้าพี่น้องทีละสองสายใหญ่ๆจ้า กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้าพี่น้องแซ่บ อืม ครับครับ ครับบ่ หมักพอดีเลยหมู หมูนี่หมักไว้ตั้งแต่อัน ตอนเช้าแล้วยามมื้อแลงเราก็มาทอดจ้าพี่น้อง ส้มตำนี่ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง อืม หมูกระจก
กระดูกอ่อนครับ <coughs>
อากาศก็ร้อน มันก็เปิดแอร์กินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บๆตำบักหุ่ง อืม มันก็มา
อืม
ไปตลาดอัน ได้หลายอย่างจ้ะพี่น้อง กะอัน ได้แกงขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง ได้อันขี้เหล็กแม่จ้ะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดต้มไว้แล้วเนาะแล้วก็นางงัวจ้ะพี่น้องซื้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนตำโอ้อันให้แฟนแกงจ้ะ แซ่บๆกระดูกอ่อน อืมกินเลย
อืม ผัก
แตงนะ อืม
ตำหุ่ง
อืม อืม ครับ อืม ครับบ่ น้องแขวหักเด้อ ใช่ไหมฮะตำบักหุ่ง แฟนก็มักกินอย่างซี่แหละจ้าพี่น้อง มักกินตำบักหอกตำบักหุ่งมักกินพริกกินแจ่วเพิ่นเนี่ย น้านั่น สิออกเน้นหมูหมูกระทอกหมูกระทะชาบูไปสุดนะจ้า แฟนน่ะมักกินพวกพริกพวกแจ่วพวกซุปบักเขือจั่งซี้จ้าพี่น้อง คนอีสานคนอุบล อืม แบบ
รสชาติตำบักหุ่งเริ่มเข้าแล้วครับ
เผ็ดเหรอ
กำลังจะเผ็ดแล้ว
ไม่กินตอนพริกนี่แหละเนาะ อืม ครับครับ กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนแบบว่า มันบ่ได้แข็งไหมจ้ะพี่น้องกระดูกอ่อนแบบห้องยำได้เลยไหมจ้ะปดๆนะ จับ อืม อยู่กันสองคนจ้ะพี่น้องกินยังได้ก็ได้ กินยังไง อืมกินผักนะ ไข่เค็มจ้ะพี่น้อง กินไข่แดงมันน่ะแซ่บ อืมกระดูกอ่อนแบบติดมันจากหน่อยน่ะแม่จ้ะพี่น้องแซ่บๆ กินยำใดแซ่บยำนั่น เข้ากันนะ กับส้มตำเข้ากัน อืมแซ่บฮะ เนาะ
จะตำหุ่งอ่ะ
อย่ากินพริกด้วยเนาะ จากน้ำพริกอ่ะ สองเหรอ
อืม แซ่บครับพี่น้อง โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เข้ากันนะ เข้ากันจ้าพี่น้องทอดดูกอ่อนกับอันส้มตำ กินผักอ่ะ
อืม
มันกินผักอ่ะ อืมแคบหมู อืม
แซ่บมาก
ค่ะ อืม ทั้งแคบหมูทั้งหมูกระจก หมูกระจกปนกัน จ้าพี่น้องไข่เค็ม อืม อืม ครับงับ
เผ็ดแต่อร่อย
อืมของของหวานตบท้าย
อืมอืม
อืมลูกอ่อน ทอดฮ้อนๆจ้ะพี่น้องจังกรอบๆจังกรอบ คันเย็นแล้วมันหยาบตัวจ้ะ หมักพอดีเลย เท่าไหร่แล้ว อืม
สิบกว่า
อ่ะอ่ะ อืม กินมาเหรอ อืมอืม
เดี๋ยวกินของหวานแซ่บแบบ
อืม อืม ม่วงหวานหวาน หวานอยู่ อืม
ติดกันดีเลย อืม
หวานเนาะ
หวาน
อืม
กับเขาวเนาะ ก็เดี๋ยวร้อน
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่าอันเดี๋ยวท้ายมันสิยาวเนาะจ้าพี่น้องก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจช่องนานาชวนชิมเด้อจ้าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณค่ะ